ตอนเช้าค่ะ วันนี้อ่างปลาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ดูเรื่อยๆเด้อพี่น้อง อยากมาดูก็อยากดูเด้อพี่น้อง พี่น้องบ้านเพชรบ้านแพง นี่นะคะ นี่ก็จะไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะนี่ต้นเยอะเลยค่ะหนูก็บอกหูเด้อต้นอีหยัง ใครบอกก็บอกมาเลย ต้นอีหยังเนี่ย นี่ต้นอีหยัง นี่ต้นอีหยังหนูบ่รู้ต้นอีหยัง ต้นอีหยัง มีแต่รู้ต้นเดียว นี่นี่นี่ นี่นี่ อันเนี้ยใบเตย นี่เพิ่นนะ ไปเรื่อยๆเด้อ นี่ อันนี้ก็บอกหูเด้อมันมีน้ำเด้ออยากมาดูก็อยากดูเด้อมันมีน้ำโอ้ยมดกัดเดียว นี่ไปเรื่อยๆ โอ้หนูก็ไม่รู้อันนี้คือกบอะไร อันนี้พ่อหนูก็ขายกบนะ นี่นี่กบกบกบ กบ อันนี้หอยนะ หอย อันนี้หอยนะคะ นี่หอย นี่ หอยเต็มเลยนี่นะคะ ต่อไปกบค่ะ นี่นะคะกบนี่ค่ะ จะขึ้นไปข้างบนนะคะ จะได้เห็นกบชัดๆค่ะ ทุกคนจะได้เห็นกบชัดๆนะคะ ขึ้นไปเลยค่ะ อันนี้นะคะคือกบหนูนะคะ พ่อหนูเลี้ยงกบอันนี้ก็จะเป็นน้ำแบบนี้เพราะว่า พ่อหนูจะลังเปลี่ยนนะคะ อันนี้กบหนูก็หันมาแล้วค่ะ เกือบจะมากินหนูนะคะ ตอนนี้หนูขอไปก่อนนะคะ หนูขอจบไลฟ์สดก่อนนะคะ